สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยที่ช่องมินตาชาแนล มิ้นจะพาเพื่อนๆมาดู ต้นอ่าขึ้นฉ่ายนะคะ หรือว่าต้นตั้งโอ ตัวนี้ใบเขาก็ เป็นใบเหลืองใบจุดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มาดูต้นนี้นะคะเพื่อนๆ ดูค่ะ ใบเหลืองเลยนะคะ เขาก็เกิดจากเชื้อราค่ะ เกิดจากเชื้อราเชื้อไวรัสนะคะ ที่เข้าไปทำลายในตัวใบของเขา เขาจะไปทำลายทุกระยะการเจริญเติบโตของพืชเราเลยนะคะ ก็จะทำให้ต้นแคะแกนค่ะ ไม่เจริญเติบโตนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเขาเป็นขั้นรุนแรงนะคะ เพื่อนๆ ก็จะทำให้โคนของเขาเน่านะคะ โคนของเขาเน่าแล้วก็ตายค่ะ วันนี้มิ้นมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ โดยมิ้นจะใช้ปูนขาวค่ะเพื่อนๆ ปูนขาวผสมน้ำนะคะ
มิ้นจะใช้ปูนขาวนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะป้องกันเชื้อราที่เกิดจากในดินค่ะ มิ้นจะใช้น้ำเปล่านะคะเพื่อนๆ หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วก็ปูนขาวสองช้อนโต๊ะนะคะ
หลังจากนั้นเราก็จะเขย่าเขย่าให้เขาเข้ากันเลยนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ มิ้นจะทิ้งเขาไว้หนึ่งคืนค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำปูนขาวนะคะ เขาตกตะกอนเป็นน้ำใสค่ะ หลังจากที่เราทิ้งเขาไว้หนึ่งคืนนะคะขวดนี้นะคะ มิ้นก็ได้แช่เขาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะเพื่อนๆ น้ำปูนขาวเขาก็จะตกตะกอนนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำใสๆแบบนี้เลยค่ะ อัตราในการใช้เพื่อที่จะไปลดพืชผักของเรานะคะเพื่อนๆ มิ้นจะใช้น้ำหนึ่งบัวรดน้ำเลยนะคะ ต่อน้ำปูนใสของเราหนึ่งแก้วค่ะ ก็เทเลยนะคะ ในน้ำปูนขาวนะคะเพื่อนๆ ก็จะช่วยป้องกันเชื้อโรค ป้องกันเชื้อรานะคะ ที่มารบกวนในพืชผักของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ มิ้นจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังเพื่อที่จะให้พืชของเราเจริญงอกงามใบเขียว แตกกอแตกใบแล้วก็ไม่แคะแกนนะคะ เพราะว่าในเครื่องดื่มชูกำลังเขาก็จะมีวิตามินมีแร่ธาตุนะคะ วิตามิน บี สิบสอง วิตามิน บี หก นะคะ ที่จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชค่ะ ประมาณสองช้อนนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็ไปผสมในบัวรดน้ำที่เราเตรียมเลยนะคะ
คลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหา พืชผักสวนครัวของเราใบเหลืองใบไหม้แคะแกนนะคะ ใบเป็นจุดเป็นด่าง เพื่อนๆก็สามารถลองทำตามดูได้นะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ